สวัสดีค่ะ ชื่อนิธิราฤดีภาตะนันท์นะคะ รับราชการในตำแหน่งนายช่างศิลปกรรมอาวุโส กลุ่มจิตรกรรม สำนักช่างสิบหมู่ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยถึงคอนเซปต์งานที่ได้เขียน ภาพของอาจารย์ศักยะขุนพลพิทักษ์นะคะ ในเรื่องที่เขียนก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดถึงที่มีกับอาจารย์ศักดิ์ คือตอนที่อ้อนเข้ามาอยู่ก็เป็นช่วงที่ อยู่ในฐานะ น้องที่ทำงานหรือว่าพี่ที่ร่วมงานกัน ก็คือความผูกพันก็จะเป็นคนละแบบกับที่เป็นเหมือนอาจารย์กับลูกศิษย์ เพราะว่าอย่างอาจารย์ศักดิ์เนี่ยก็คือเป็นมากกว่าอาจารย์ คือเป็นทั้งพี่ที่คอยแนะนำเรื่องอื่นๆอีกหลายอย่าง แล้วก็เป็นอาจารย์ที่คอยช่วยดูงานสอนงาน แล้วก็เทคนิคต่างๆที่ทำในเรื่องที่เขียนด้วยในทุกๆเรื่องในการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิต แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่รับราชการในสำนักช่างสิบหมู่นะคะ ผลงานที่ทำก็จะเป็นเกี่ยวกับ ความคิดถึงที่มีต่ออาจารย์ศักยะ แรงบันดาลใจก็มีดอกบัวที่อยู่ในภาพ แล้วก็รูปอาจารย์ศักดิ์ที่อยู่ในภาพ ก็จะมีเป็นเทคนิคเป็นสีอะคริลิก แล้วก็ การเขียนดออิ่งเป็นถ่านชาโคนะคะ ผสมอยู่ในนั้น คือที่เลือกเขียนดอกบัว ดอกบัวนี่จะหมายถึง ธรรมชาติ แล้วก็ ความเป็นครูบัว ก็คือการโผล่พ้นน้ำ คือหมายถึงปัญญา ซึ่งอาจารย์ศักดิ์ได้ถ่ายทอด การเขียนธรรมชาติไว้ให้ การแทรกสีต่างๆ การใช้สี ใช้ยังไงที่ไม่ให้สีรู้สึกดิบ หรือว่าให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด คือตรงนี้อาจารย์ศักดิ์ได้เคยสอนสอนไว้อะค่ะ ก็เลยเอามาปรับใช้เทคนิคถึงปัจจุบัน แล้วก็การเขียน drawing ที่เป็นฐาน charcoal ก็คือเขียนรูปอาจารย์ศักดิ์คือระลึกถึงท่านท่านเคยสอน drawing ด้วยแล้วเรามีความรู้สึกว่า ท่านท่านเป็นครูที่ดีแล้วก็เป็นพี่ที่ดีเลยเลยรู้สึกว่าการเขียนรูปเนี่ยมันสื่อถึงความรู้สึกหลายๆอย่างที่มีกับอาจารย์ศักดิ์ค่ะ